กลับมาแล้วค่ะกับ Mid Year Sale รอบที่ สี่ นะคะ เรียกว่าเราขนเอารุ่นสุดฮิตสุดเด็ดนะคะ มาให้พี่ๆดูเนี่ยถึง สาม รุ่นเลยนะคะ นอกจากราคาจะดีแล้วเนี่ยบอกเลยว่าฟังก์ชันเขาอลังการแน่นอนมีรุ่นไหนกันบ้างไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เริ่มจากคลาสสิกเจ็ดสิบเก้า ก่อนเลยนะคะ รุ่นนี้กระทัดรัดน่ารักมากแต่ช่องเนี่ยดีสุดๆค่ะ เริ่มจากด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ จะเป็นกระดุม magnet สองฝั่งสามารถใส่ของอเนกประสงค์ได้นะคะ ที่สำคัญด้านข้างค่ะ เขามีช่องแบบนี้นะสองฝั่งเลยจะใส่หูฟังก็ได้หรือว่าใส่ของจุกจิกของเรานะคะ สามารถใส่ได้เต็มที่เลยค่ะ สายก็นุ่มสุดๆนะคะ ช่องหลักค่ะ ให้ดูเลยหนึ่ง สอง สามนี่แน่นะคะซูมเข้าไปฝั่งนี้ก็คือแบบช่องดีมาก มีทั้งช่องแบบว่า safety นะคะ มีช่องอเนกประสงค์ช่องใส่ปากกาเรียกว่าครบครัน ด้านหลังเขาก็ทำมาเป็นช่องนะคะแน่นะคะ เป็น mini wallet ให้เราด้วย ไม่ต้องพกกระเป๋าสตางค์นะคะ เรียกว่าใบเดียวเนี่ยครบจบเลยสำหรับรุ่นนี้ราคาเต็มนะคะ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้เอามาเซลล์เหลือแค่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ถัดมากับคลาสสิกหกสิบเก้า ค่ะ ทรงก็คือน่ารักมากนะคะ ใบนี้เนี่ยบอกเลยว่า peak นะคะ มาดูฟังก์ชันไปพร้อมกันเลยค่ะ ข้างหน้าตรงนี้นะคะ เขาจะทำช่องมาให้เราสามารถนี่เลย ใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าด้านในเนี่ยมีแบบว่าช่องใส่บัตรมีของใส่บัตรใส่ไปเลยกระเป๋าตรงนี้นะคะ และช่องที่สองของเขาเนี่ยเป็นพอชั่นที่เรียกว่าโอ้โหจัดเต็มมาก มีทั้งโซน cosmetic ใส่ได้ด้วยนะ และอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ค่ะดูค่ะ มีช่องใส่บัตร สี่ ใบบวกๆนะ เรียกว่าอันนี้คือแทนกระเป๋าใบไซส์ S ของเราได้ใบหนึ่งเลยนะคะ ทีนี้มาดูช่องหลักกันบ้างค่ะ ตรงนี้เขาทำมาเป็นซิปคู่นะคะ เปิดมาปุ๊บค่ะ นี่พกไปทำงานสบายเลยนะ iPad mini อย่างนี้ใส่ได้นะคะ กระดาษแบบว่าครึ่ง เอ สี่ สมุดแบบนี้ใส่ได้ จะมีช่องที่แบบเนี่ยเห็นไหมคะ มีช่องอเนกประสงค์ช่องเสียบปากกาให้แถมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ใครมี iPad mini นะ เอามาใส่ตรงเนี้ยได้เลย เพราะว่าเขาทำกันกระแทกมาให้ หรือจะใส่โทรศัพท์มือถือตรงเนี้ยก็ได้เช่นกันนะคะ มี Zip Safety ให้เรียบร้อยเลยค่ะ ที่สำคัญที่ยายชอบมากๆเลยนะ คือรุ่นเนี้ยด้านหลังเนี่ยเขาก็ยังมีช่องมาให้เราอีกหนึ่งอัน ซึ่งเป็นช่องโล่งๆนะคะ ใส่โทรศัพท์มือถือใส่ power bank ได้ เราด้านข้างตรงนี้ค่ะ เขาก็ยังมีช่องสำหรับใส่กล่องแว่นนะคะ ร่มพกหรือว่าขวดน้ำเล็กๆของเราบอกเลยว่าสะดวก แถมยังมีสายเนี่ยแถมมาให้เราอีกอันหนึ่งนอกจากสายนี้นุ่มๆด้วยนะคะ ราคาเต็มรุ่นนี้นะคะคือ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ลดเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะถัดมาค่ะกับ Classic เจ็ดสิบ นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเขามีฉายาว่า Power Charm นะคะ แบบสวยๆเลยมาดูฟังก์ชันไปพร้อมกันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ น่ารักมากด้านหน้าตรงนี้นะ เหมือนได้กระเป๋าใบหนึ่งไปแล้วอะหนึ่งอันที่เป็น wallet ใช่ไหมแต่ในนี้ด้านหน้าเขาจะใส่อะไรเล็กๆน้อยๆได้นะคะ เช่นเราจะใส่ของใช้นะคะ จุกจิกของเราใส่ power bank อันเล็กใส่ใส่ชาร์จได้เลย และตรงนี้ช่องเขามีรอบด้านอย่างฝั่งข้างๆตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องซิปแบบนี้ใช่ไหมสองฝั่งเลยให้เราสามารถที่จะใส่ของใส่ gadget ของเราเนี่ยได้เต็มที่เลยนะ ใครมีพวกแบบว่าของเล็กๆน้อยๆเนาะใส่ไปเลย แล้วดูช่องหลักค่ะ นี่นะคะ ดูอลังการการสร้างมากนะคะ หมุนให้ดูหนึ่ง เห็นไหมคะขาช่องจัดเต็มมาก ให้ดูด้านหลังด้วยนะคะ ช่องเนี่ยเขาจะทำมาเป็นเหมือนแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นกระเป๋าอีกใบนึงอะค่ะ มาเย็บติดด้วยเลยเนี่ยนะคะ แทนกระเป๋าสตางค์ไปเลย เพราะเป็น full wallet ไม่ต้องพกกระเป๋าสตางค์ออกแล้ว ดังนั้นเนี่ยคือคุ้มสุดๆสำหรับรุ่นนี้นะคะ ถ้าเราลองนับดูว่าเหมือนได้กระเป๋ากี่ใบนะ ลองนับไปพร้อมกันนะคะ ได้ หนึ่ง ใบ สอง ใบ สาม ใบตรงกลางนะคะ สี่ ใบข้างๆ แล้วมีด้านหน้าข้างหลังอีกตรงนี้เป็น ห้า ใบเย็บติดกันนะคะ สายก็คือนุ่มมากแล้วก็มีสาย crossbody แถมให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็ลดเหลือแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ สาม รุ่นสุดฮิตนะคะ แต่สำหรับรอบการเซลล์ในรอบนี้เนี่ยเรายังมีอีก สาม รุ่นให้พี่ๆเนี่ยมารอดูกันนะคะ ว่ารุ่นฮิตรุ่นไหนจะราคาโดนแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันในคลิปหน้าเลยค่ะ